โอเค สวัสดีกันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับYippee EP ที่ 5 นะครับ ไม่ได้ทำนานเลย ก็จะซื้อ bunk bed นะผมซื้อ curtain อะไรทุกอย่างมาแล้วไม่ใช่ผมซื้อนี่มา ก็คือเหมือนกับ Noob Basil นี่แหละใช่ไหมครับ แต่แค่ทำงานดีกว่านะครับ Bunk bed อยู่ไหน คือเขาจะทำงานดีกว่านะครับ คูณ 2มา ซื้อ trophy มา Trophy อยู่ไหนอะ trophy ถ้วยรางวัลอยู่ไหน อู้ อยู่นี่ แล้วไหน มีเสียงดัง ทีวี ทีวี HD อันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้เงิน โอ้เงินให้อย่างเยอะ ซื้อ auto clicker เลยผมจะซื้อ auto clicker นะ มา โฟซันทำให้ผลผลิตเราโตขึ้น 50% ว้าว ก็ดีนะ บวก 30 บาทนะครับ ซื้อนี้อะไรฮะคาปิบาร่า คูณ 4เงิน มาเลยนะครับพี่ ขอดูหน่อย ไหนเจ้าคาปิบาร่าหน่อย อุ้ยน่ารักมาก น้องคาปิบาร่า มีอีกนะครับ Yippee 50% Yippee hater เพิ่มก็ไม่รู้ Big Yippee Guard น่าจะมีแบบไอ้พวกเกลียด Yippee แล้วก็มาบุกบ้านเราไอ้พวกนี้จะทำ damage ไอ้ Yippee Guard เนี่ยจะเป็น 50% เนี่ย 50% เนี่ย 100% นะครับ อู้ 1 ล้านแล้วไวจัง Better Fan คูณ 4อันนี้ก็คูณ 4 auto โอ้โคตรไวเลย เฮ้ย เราจะจบภายในคลิปนี้ไม่ได้นะ Sleeping Mask ซื้อไปแล้วเหรอโอ้ Better Setup ดูซิว่าผมยังไม่ได้ซื้ออะไร ซื้อหมดแล้วพวกนี้ นี่ helper ผมซื้อแล้ว ซื้อแล้ว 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 ซื้อแล้วผมซื้อหมดแล้วเหรอผม ใช่ ผมซื้อหมดแล้ว ว้าว ว้าว ผมไม่อยากจะเชื่อผมซะแล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อ เราซื้อครบหมดแล้วครับ โอ้ my god ผมไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเราซื้อครบหมดแล้ว โอ้นอนตอนกลางคืนได้ ซื้อครบหมดแล้วเฮ้ยเครื่องโคลน ฮะ เฮ้ย เฮ้ย yippee yippee ไม่ error ระเบิด เครื่องระเบิด เฮ้ย เครื่องระเบิด อย่าบอกนะว่า อ๋อ นี่คือปุ่มเปิด auto clicker ปุ่มปิด auto clicker นะ37เกิดอะไรขึ้น เครื่องโคลนพัง เดี๋ยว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 มีอะไรขายไหม มี6 ล้านเนี่ย อย่าบอกนะผมจบเกมแล้วอ่ะ เฮ้ย มันจะมีแค่นี้ไม่ได้ ผมต้องไปทำ quest อีก ผมไม่ยอมแล้วเนี่ย คิดไปทำ quest ต่อดีกว่าครับ เหลืออีกตั้งหลาย quest แต่เกมน่าจะจบแค่นี้แหละแต่ผมอยากไปทำ quest ไปกันครับทำ quest อย่างอื่นจะซื้อนี่ก่อนเลยนะ ผมมี6 7 ล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน7 ล้านพอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน7 ล้าน โอ้โห โอ้โห มาซื้อให้หมด เอวน้อย ไม่เป็นไรผมมีเยอะ เอาตา yippee โอ น้องน้อย ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย เยอะเกิน โอ้ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ซื้อมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือผมยังงงๆอยู่นะกับเกมเนี้ย วันนี้เจ้า yippee กาด โอ้ย โย เมื่อกี้ทำอะไรกันน่ะ ผมเห็นนะ โอเค ผมใส่ นี่ yippee ดีกว่า นะ ขอดูน้องหน่อย ขอดูน้องหน่อย ไม่ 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 มันไม่เท่ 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 ผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ ไม่ใช่ปลาดิ เอ้ย ชอบอันนี้ดิ เอานี้แหละ เอานี้แหละ เอล เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสด้วย โอเค ผมทำอะไรได้บ้าง เอ้า มันก็ yippee เหมือนเดิมอะครับ แต่ผมมีเนี่ย มี orb อยู่อะ ต้องทำไง ผมมี orb อยู่อะ ผมต้องทำอะไรกับ orb อะ Void orb อะ เฮ้ย เฮ้ย ของหายหมด ของหายหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย ของหายเลย คาปิบาร่ากับ yippee นะครับ เออ ติดอะไร อ๋อ โอ้ เดี๋ยวผมอยากรู้มากเลยว่า ต้องทำอะไรได้บ้างนะ ไอ้ Void Orb เนี่ยสามารถทำอะไรได้แน่เลย ผมคิดว่า คลิปนี้ไม่เป็นคลิปสุดท้าย ผมต้องรู้ให้ได้ว่า Void Orb ทำอะไรได้ ฉันไม่ต้องการ ATM ลองดูแล้วกัน อุ้ย เยอะเกิน ของผมก็เยอะเกิน ผมได้ candy มาแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ผมลองดูนะว่ากี่ นิดเดียวเอง ไม่เยอะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมอะ นี้เปล่า ใช่ มันอยู่ในนั้นแหละ แต่ผมไม่รู้ทำอะไรได้ หืม พิซซ่า ผมต้องตกปลายังไง ผมตกยังไงอะ ผมตกยังไง ผมตกไม่เป็นนะ ซึ่งว่าน่าจะตกยาก โอ้ แค่นี้เอง เดี๋ยวน่าจะมีอะไรขึ้นมานะ ผมคิดว่า โอเค อู้ ใช่ ผมเป็นคนบ้านะ บางทีอะผมกลายเป็นคนบ้า อ๋อ ลูกอม ผมต้องหาลูกอมให้เขา น่าจะอยู่แบบรอบๆ map แน่เลยผมคิดว่า เนี่ย แต่เนี่ยมันดังตลอดอะ yippee อะไรอยู่ใกล้ๆอะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้พอแค่นี้กัน ผมก็สมองเบลอไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่สมองเบลอดิ คือผมก็งงไปหมดแล้วเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ๊ะ ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย.